รถเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อกี้นะคะ เฟนยังไม่ได้เอาไปล้างเลยแต่ว่าอยากถ่ายอัปเดตให้พี่ๆดูก่อนนี่เลยเป็นยังไง Civic FC ตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ที่มีของแต่งมาให้แบบแน่นๆเลย เริ่มจากกระจังหน้านะคะ เป็นโลโก้ H แดงแบบนี้แล้วก็โลโก้ Type R ที่เขาเปลี่ยนมาให้ด้วยเห็นไหม มันเปลี่ยนแปลงหน้ามาเป็นให้ตัว อาร์ เอส นะคะ ทุกคนค่ะแล้วไล่มาดูด้านข้างกันว่าน้องมีของแต่งอะไรบ้าง นี่เลยนะคะล้อแม็กของ ที ซี หนึ่งศูนย์ ห้า เอ็น แล้วก็ปั๊มเบรกของ Brembo นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะมาให้แบบนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นตัวแบบว่า minor change แล้วใช่ไหมก็คือมี lane watch ให้ด้วยนะคะ มีไฟเลี้ยวให้ไฟกระจกแบบนี้ด้ามจับเป็นแบบ keyless นะคะ ทุกคนค่ะเปิดดูภายในกันเลย อาจจะแบบว่าสกปรกรกๆนิดนึงนะคะ ทุกคนพอดีว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยลูกค้าเอามาขายหน้าร้านแบบนี้ ได้เป็นเบาะหนังอย่างนี้ไปเลย แล้วก็มี Defi แบบนี้เลยโอ้โหถูกใจสายซิ่งมากๆเลยอะทุกคนค่ะคันนี้มีคันเร่งไฟฟ้าให้ด้วยนะ มาดึงโครงสร้างกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะอืด อ่าเม็ดอาร์คนะคะ คือเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยทุกคนค่ะ คือรับประกันได้เลยว่าที่ร้านของเราเนี่ยค่ะ รับซื้อแต่รถเดิมๆทั้งนั้นเลยนะคะ หมายถึงว่าโครงสร้างเดิมอะค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ ด้านในของน้องเขาคือนั่งได้หลายคนมากๆสำหรับเจ้าตัว Honda Civic FC คันนี้นะคะ ได้ฟิล์มใสด้วยแบบถูกใจสายซิ่งไปเลย คันนี้ผ่อนแค่เดือนละประมาณ หมื่นสองพัน บาทเท่านั้น เจ็ด ปีนะคะ ราคาเดี๋ยวเฟนจะคอมเมนต์บอกใต้คลิปนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่ ดูด้านท้ายกันมีสปอยเลอร์หลังแบบนี้ให้แล้วก็โลโก้ H สีแดงแบบนี้เลย ได้เป็นท่อคู่แบบนี้นะคะ เป็นสำนักดังของ เอ แซด ซี นั่นเองทุกคนคือมันเสียงท่อแบบว่านุ่มๆอ่ะพี่ๆ แล้วที่สำคัญคันนี้เลขไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้น หลักหมื่นนี่คือเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะอ่าให้ดูเลขไมล์กันก่อนเลยนะคะคันนี้เลขไมล์น้องเพียง ห้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นโอ้ว้าวเลขไมล์น้อยมากพวงมาลัยเป็น multifunction มีอ่า cruise control ให้นะคะ แล้วก็ lane watch มีให้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมว่ามีคันเร่งไฟฟ้าตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ทุกคนมา รถเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวเฟนต้องเอาไปล้างทำความสะอาดนะคะ ทุกคนก่อนส่งมอบจะไม่ได้สภาพนี้แน่นอน ถ้าใครถูกใจคันนี้หรือสนใจคันไหนที่ร้านของเรานะคะ สามารถทักข้อความ TikTok มาได้เลยนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะฝากกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย